สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมลุงหนวดท่องสยามอยู่ที่วัดโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นี่กำลัง เดินเข้ามาภายในวัดพอดิบพอดีเลยนะครับดูบรรยากาศมี อะไรน่าสนใจมากมายกันเลยนะครับมี สิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็น เจดีย์ แล้วก็ องค์พระต่างๆนะครับพระพุทธรูปโอ้สวยงามครับบรรยากาศรอบๆสถานที่ท่องเที่ยวครับ ผ่านไปผ่านมาเห็นบรรยากาศดีๆก็เลยถือโอกาส จอดรถเข้ามาชมมา กราบ พระนะครับไหว้พระขอพรนี่ครับบรรยากาศ ทางเข้าวัด เป็นยังไง บ้างบรรยากาศโอ้โหไม่ธรรมดามีเจดีย์สวยงามมาก ระฆังคว่ำ มีหลวงพ่อทันใจ ให้นมัสการนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไป เที่ยวภายในแล้วก็นมัสการ หลวงพ่อทันใจกันด้วยนะครับ หลวงพ่อทันใจนี่รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหลังผมนี้เองนะครับ เดี๋ยว พอ เข้าไปพอกราบไหว้ พระ กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นไปดูไปชม พระพิฆเนศองค์ใหญ่ ท้าวเวสสุวรรณ นี่คือกระไดนาคที่จะขึ้นมาชมพระอุโบสถนะครับ โอ้อลังการงานสร้างจริงๆนะครับดูลวดลาย เทวดา ประจำนะครับรักษาดูครับ สร้างได้สวยงามมาก นี่คือโดมนะครับ ทำเหมือนระฆังเหมือน เจดีย์ ระฆังคว่ำ ชมนะครับเป็นยังไงกันบ้าง วัดโพรงอากาศนะครับมีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับมาไหว้พระขอพร มี พระต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพระ เกจิอาจารย์ต่างๆก็มี ให้กราบไหว้บูชาพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมขึ้นมาข้างบน ในพระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถแล้วก็มี เจดีย์ครอบ เจดีย์นะครับแล้วก็ ครอบพระอุโบสถกันด้วยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับนี่ก็ เป็นฝั่งของพระพิฆเนศซึ่งมีสระน้ำมีปลาโอ้มากมาย นะครับดูบรรยากาศก็แล้วกันครับนี่คือด้านล่างพระอุโบสถนะครับลานจอดรถแล้วก็มี แม่ค้าแม่ขายนะครับเพื่อจำหน่าย อาหารแล้วก็เครื่องดื่ม ของชำร่วยนะครับ ที่มองเห็นอยู่นะครับนั่นก็คือหลวงพ่อทันใจ ประจำวัดนะครับ หลวงพ่อทันใจ วัดโพรงอากาศนะครับ ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บ่าวเยี่ยมเขาไหว้หลวงพ่อทันใจเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าอยู่ไกลไหว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันอยู่ที่จิตอยู่ที่ใจของเรา สาธุสาธุหลวงพ่อทันใจ ลูกหลานกราบไหว้บูชาขอความเป็นสิริมงคลให้กับลูกกับหลาน ตลอดจนท่านผู้ชมที่กำลังชม ลุงหนวดทีวีกันอยู่ตอนนี้ สาธุสาธุ